ย้ายไปนี่ค่ะย้ายไป
นี่พูดให้หน่อยดิครับแต่งงานกับผมไหม เดี๋ยวเราถ่ายรูปวันนี้หน่อย
มันยังไงอ่ะ ให้กล้องไหนก่อนเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับในการคิดการเซอร์ไพรส์ครั้งเนี้ยใช้ คิดเป็นการวางแผนมานานหรือยังครับตอนนี้
ก็ตั้งแต่จริงๆก็เริ่มคิดก็คุยกับเพื่อนนะฮะว่า อยากจะขอแฟนแต่งงาน ก็ ประมาณ เดือนที่แล้วอะฮะว่าเพราะว่าวาเลนไทน์ก็ตอนแรกคือ จะไม่ได้จะติดงานฮะจะไม่ได้ออกมาอะไร ก็ พยายามหาเวลาว่างหาคนมาเปลี่ยนเพื่อจะได้ออกมาให้ได้สุดฤทธิ์เลยฮะบอกว่าเพราะว่าทางพอทราบว่าทางแอร์เอเชียเขาแบบเขาจะมีจัดอีเวนต์กันอะไรเงี้ยฮะเราก็เลย จัดอีเวนต์กันแล้วก็เลยแบบเฮ้ย เออ คู่เรานี้ก็มีอะไรตื่นเต้นตัวพูดไม่ออก
แล้ว เหมือนเวลา เจอหน้ากันทุกวันอย่างเงี้ยครับในช่วงเตรียมการเราจะ เหมือนว่าเราใช้ทำตัวเป็นแบบปกติหรือว่า เราต้อง เหมือนปิดบังในรู้สึก
พูด จริงๆคือแบบเป็นคนโกหกไม่เก่งมากเลยครับแฟนจับผิดว่ามีดูเหมือนมีพิรุธมาตลอดเลยครับทันทีที่ผมเริ่มคิดที่จะเริ่ม ว่าจะขอแต่งงานเนี่ยฮะแล้วก็นั่งปรึกษากับทางแอร์เอเชียทางป๊อปปี้ครับ ก็จะโดนแฟนโทรมา เอ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยโดนซักตลอดเลยอะไรเงี้ยก็ ผม อธิบายไม่เก่งถ้าพูดมากกว่านั้นก็จะหลุดแน่ก็จะพยายามบอกว่าติดงานอะไรเงี้ย ยุ่งติดประชุมอะไรเงี้ยฮะ
โอเคครับขอเป็นฝ่ายหญิงมากครับรู้สึก เขาผิดปกติยังไงบ้างครับในช่วงเดือนสองเดือนเนี้ย
เออไม่ค่อยเล่นนะคะคือแบบปกติเราไม่ค่อยได้เจอกันอยู่แล้วนะคะนานเดือนหนึ่งไม่ได้ที่นานอันนั้นนานสุดก็คือเดือนหนึ่งที่ไม่ได้เจอกันเลยเราก็จะใช้วิธีการแบบโทรคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเล่นวิดีโอคอลบ้าง FaceTime บ้างอะไร แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ค่อยได้เจอกันก็นึกว่าเขาเครียดเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆเริ่มแบบ เอ๊ะใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะโกหกไม่เก่งไงคะเขาก็จะแบบเอ๊ะยังไงดีแบบไหนดีอะไรเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเขาคงมีอะไรมั้งแต่ก็คงไม่อยากจะไปเซ้าซี้เขาต่ออะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาแบบเครียดเรื่องงาน
อืม ครับแล้ววันนี้ตอนขึ้นเครื่องรู้สึกผิดปกติยังไงบ้างครับตอนนี้
ขึ้นเครื่องเหรอคะคือปกติจะไปงาน marketing ที่แอร์เอเชียก็บ่อยค่ะก็จะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับงานก่อนอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้คือแบบไม่รู้อะไรเลยค่ะแล้วก็แบบพี่เขาจะโทรมา brief ก่อนว่าต้องทำอะไรบ้าง การโทรมาของเขาคือบอกว่าโอเคเดี๋ยวตามๆเขาไปนะตูนเราก็โอเคจบแล้วใช่ไหม brief เสร็จแล้วอะไรเงี้ยคุยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่แล้วก็พอมาถึงที่นี่ก็ มันก็จะมีแค่นิดๆนะคะแต่ก็ไม่เยอะมาก ทีมงานเก่ง
นะครับ
ปิดมิดเลย
แล้วแว็บแรกที่เจอเขาปรากฏตัวนี่รู้สึกยังไงแว็บแรกเลย
รู้สึกว่า ทำไมเรียบร้อยจัง <laughs> เออก็แต่งตัวแบบ แต่งตัวมาเต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนแรกนึกว่ามาเซอร์ไพรส์เฉยๆเพราะว่าไม่คิดว่าขอแต่งงานเพราะว่าเขาไม่มีเวลาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเวลา ทำอีเวนต์ไม่มีอะไรก็คิดว่าเอออาจจะมาแบบไปเที่ยวเล่นด้วยกันด้วยความที่เราไม่ได้เจอกันนาน
อืม
น่าจะอย่างนั้นมากกว่า
โอเคงั้นเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวขอโชว์แหวนนิดนึงนะครับ
มีการปกติพยายามทำ ใช่ครับ
ไม่ปกติเลย
แล้วล่าสุดเขาบอกคุณอยู่ไหน
ก็ล่าสุดนะคะเขาบอกว่าเนี่ยอยู่พิษณุโลก เออแล้วก็แต่งเรื่องขึ้นมาเรื่องหนึ่ง ใช่อะไรอย่างเงี้ยคงอะไรสักอย่างหนึ่งคิดว่าคงเรื่องงานที่คงไม่อยากบอกเรามากกว่า แล้วตอนเช้าเขาก็เหมือนแบบ จ้าจ้าอะไรเงี้ยเขาจะไม่พูดเยอะเลยใช้ส่งสติกเกอร์มากอะเราก็แบบ เราก็เออเราคิดว่า เขาทำขนาดนี้เลยเหรอ เขาก็คงไม่ค่อยพูด ทำขนาดนี้ก็ใช้เวลาเยอะอะไร ไปใน 3 ปี 3 ปี คงจะเป็นแบบที่ร้านอาหารขอเป็นแบบโฮม เงียบๆน่าจะประมาณนั้นเพราะด้วย บุคลิกเขาเขาก็
ครับ ก็ ก็จำได้ฮะก็ บอกว่า ไม่รู้ว่า เราคบกัน จะ ไม่นาน แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันเหมือน คนอื่นเขา ก็